ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
คำสั่งมาแล้วค่ะ ฝูงบิน F16 จังหวัดนครราชสีมาเตรียมขึ้นบินสกัดกั้นพร้อมรบแนวชายแดนตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ เรียกได้ว่ายกระดับความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆค่ะสำหรับกองทัพไทยค่ะโดยล่าสุดได้มีคำสั่งมาที่ฝูงบิน F16 จังหวัดนครราชสีมาเฝ้าระวังพร้อมรบตลอดแนวชายแดน 24 ชั่วโมงค่ะ ก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ค่ะที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอไว้ด้วยนะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นข่าวในรอบวันของทาง The Critics ค่ะที่เราได้นำเสนอในวันนั้นนะคะในช่องทางเหล่านี้นะไปติดตามกันเยอะๆค่ะยังคงต้องจับตาอย่างใกล้ชิดค่ะสำหรับเหตุการณ์ความไม่สงบรอบบ้านค่ะโดยเฉพาะบริเวณชายแดนฝั่งกัมพูชาที่มีทีท่าหึ่มๆใส่กันมาโดยตลอดค่ะตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหลายๆคนค่ะวิเคราะห์ว่าไม่น่าจะมีอะไรค่ะสถานการณ์ปกติแต่คนที่อยู่ในพื้นที่จริงๆเนี่ยไม่ได้มองแบบนั้นค่ะถึงขนาดที่ว่าผบ.กองพันพร้อมรบเนี่ยยังออกมาเปิดเผยว่าไม่ต้องไปสนใจบทวิเคราะห์ของใครค่ะพร้อมย้ำว่ารอบบ้านเนี่ยสุ่มเสี่ยงให้เกิดสงครามในอีกไม่นานค่ะและหากว่าเราได้จับความเคลื่อนไหวนะของกองทัพก็จะรู้ว่าหลายๆภาคส่วนเนี่ยมีการขยับตัวอย่างเห็นได้ชัดค่ะรวมถึงมีการสั่งการเตรียมพร้อมรบตลอด 24 ชั่วโมงค่ะแบบนี้เนี่ยเรียกว่ามันปกติจริงๆใช่ไหมนะคำถามนี้เนี่ยก็อยากจะฝากไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะที่นั่งตากแอร์เย็นฉ่ำให้มาดูทหารชั้นผู้น้อยในพื้นที่บ้างก็ดีค่ะโดยล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ 18 มีนาคมค่ะทางด้านคุณวัฒนานานุ่วมหรือพี่เล็กค่ะผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหารได้เปิดเผยว่า F16 Alert All Day All Night พร้อมปฏิบัติการไม่ว่าทิศไหนที่ใดเมื่อไหร่ค่ะโดยมีรายละเอียดว่าเครื่องบิน F16 ค่ะจากฝูงบิน 103 กองบิน 1 นครราชสีมาฝึกเตรียมความพร้อมภารกิจการบินสกัดกั้นและการบินลาดตระเวนรบทางอากาศเพื่อเป็นการดำรงขีดความสามารถในการพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งอธิปไตยและความมั่นคงของชาติรวมทั้งสร้างความอุ่นใจให้กับพี่น้องประชาชนค่ะหากเผชิญสถานการณ์ก็พร้อมปฏิบัติการทันทีค่ะเมื่อเกิดสถานการณ์ด้านความมั่นคงของชาติตลอด 24 ชั่วโมง all day all night ค่ะทั้งนี้ค่ะเครื่องบิน F16 ในประเทศไทยค่ะได้บรรจุเข้าประจำการครั้งแรกในกองทัพอากาศเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม ปี 2531 ตามโครงการเพรสนเรศวรค่ะที่เป็นโครงการที่กองทัพอากาศจัดหาเครื่องบินรบที่ทันสมัยเข้าประจำการโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการป้องปรามและตอบโต้การรุกรานของลัทธิคอมมิวนิสต์จากประเทศรอบข้างค่ะต่อมาค่ะกองทัพอากาศได้จัดซื้อเครื่องบิน F16 เพิ่มเติมเข้าประจำการยังฝูงบิน 103 Lightning กองบิน 1 และฝูง 403 Cobra นะคะกองบิน 4 และฝูง 102 Star กองบิน 1 ตามลำดับค่ะต่อมาในปี 2549 ค่ะกองทัพอากาศไทยได้อนุมัติแผนการปรับปรุงขีดความสามารถของเครื่องบินขับไล่ F16 AB ค่ะของฝูงบิน 102 และฝูงบิน 103 ที่มีอายุใช้งานขณะนั้นกว่า 20 ปีในช่วงครึ่งอายุการใช้งานให้มีขีดความสามารถที่สูงขึ้นค่ะล่าสุดเครื่องบิน F16 ของฝูงบิน 403 ยังได้เข้าปรับปรุงตามโครงการระยะที่ 3 ภายใต้ชื่อ F16A/B MLU นะคะเพื่อพัฒนาระบบเรดาร์ตรวจจับรุ่นใหม่ค่ะระบบคอมพิวเตอร์อำนวยการรบและ avionics ค่ะรวมถึงระบบการป้องกันตนเองอัตโนมัติและการอัปเดตซอฟต์แวร์เพื่อรองรับระบบอาวุธที่ทันสมัยอาทิอาวุธปล่อยอากาศสู่อากาศนะระยะนอกสายตาอาวุธปล่อยอากาศสู่พื้นนำวิถีด้วย GPS และก็อากาศสู่เรือผิวน้ำเป็นต้นค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ